สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประชาสัมพันธ์วสเก้าสามสี่ประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับในวันนี้ครับมาติดตามข่าวจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งห้าสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งห้าสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จากกำลังพลของหน่วยให้การต้อนรับพลโทหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์เสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมคณะศึกษาดูงานผู้แทนกองทัพประชาชนลาวโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรุ่นที่สามจำนวน สิบสี่ นายด้วยกันนะครับเข้าศึกษาดูงานโครงการพระราชดำริที่ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเพชรน้ำผึ้งตำบลลานสักอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับเพื่อศึกษาแนวทางตามพระราชปณิธานของพระมหากษัตริย์ไทยและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตจนเกิดความเข้มแข็งในชุมชนไปขยายผลต่อยอดและประยุกต์ใช้ต่อไปจากนั้นเสนาธิการทหารหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ไปตรวจกำกับดูแลการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งห้าสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้เป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาตรวจความพร้อมของกำลังพลยุทโธปกรณ์ชุดบรรเทาสาธารณภัยณที่ตั้งหน่วยบ้านชุมทหารตำบลห้วยคตอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานี และทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลาของรายการข่าวประชาสัมพันธ์วสเก้าสามสี่ วันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ